มีงบ 79,000 ก็ขับ Raptor ได้นะคะ สวัสดีค่ะ น้องปุ๋ยที่ปรึกษาการขายฟอร์ดราชพฤกษ์พระราม 5 นะคะ วันนี้นะคะ ปุ๋ยจะพามาชมเจ้าตัว 4 ประตูยกสูง ตัวที่เป็นรุ่นยอดนิยมที่ขายดีที่สุดก็ว่าได้นะคะ ในตอนนี้เลยค่ะ นั่นก็คือเจ้า 4 ประตู XLS นั่นเองค่ะ ราคา 924,000 บาทนะคะ แบบนี้แต่ง Raptor หล่อๆเลย มีงบแค่ 79,000 ก็ออกรถได้เลยนะคะ มาดูกันค่ะ ว่าคันนี้แต่ง Raptor เหมือนแค่ไหนมาดูกันเลย เริ่มด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวกระจังหน้า FORD นะคะ พร้อมกับตัวไฟ LED 3 จุดด้านบนด้วยค่ะ มาพร้อมนี่เลยค่ะ เปลี่ยนเป็นกันชนหน้าของ Raptor นั่นเองนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นสีดำด้านนะคะ จริงๆนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ด้วย จะเอาเหมือนกับตัว Raptor เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวแผ่นข้างล่างเขานะคะ จะออกไปเป็นสีดำตัดกับสีบรอนซ์นั่นเองนะคะ ในตัว Raptor ตัวจริงนะคะ มาดูด้านข้างค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเพิ่มตัวครอบไฟหน้าให้ด้วยนะคะ เป็นสีดำด้านเช่นกันค่ะ มาพร้อมนี่เลย เวลาเราเปลี่ยนชุด Raptor นะคะ เขาจะมีตัวคิ้วล้อ 6 นิ้วของทรง Raptor มาให้ด้วยนะคะ นี่เลยหล่อๆเลยค่ะ ด้านบนค่ะตัวนี้ก็จะใส่เป็นตัวเขาเรียกว่าตัวสกู๊ปเหมือนของ Raptor นั่นเองนะคะ จะเป็นตัวเล็กๆ 2 ฝั่งนะคะ ซ้ายขวานะคะ ให้เหมือนกับตัว Raptor ตัวจริงนั่นเองค่ะ หล่อๆของเราต้องยกให้นี่เลยค่ะล้อแม็กนะคะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 20 นะคะ เป็นตัวแม็กแวมไพร์นะคะ ลูกค้าเลือกเป็นตัวสีดำคลิปเงินนะคะ มาพร้อมยาง AT d c e n t i นั่นเองค่ะ ซีรีส์ยางอยู่ที่ 275 55 R20 นะคะ และที่สำคัญนะคะ ใส่ล้อแม็กขอบ 20 แล้วนะคะ ลูกค้ายังยกเพิ่มด้วยนะคะถึง 2 นิ้วด้วยกันค่ะ พร้อมกับใส่ตัวปีกนกปรับองศาออปชั่นด้วยนะคะ เพื่อเวลาที่ขับรถนะคะ วงเลี้ยวหรือว่าเข้าโค้งได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เวลาที่ลูกค้ายกนั่นเองค่ะ ส่วนด้านข้างนะคะ เพิ่มเป็นตัวคิ้วกันสาดให้ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นของศูนย์แท้นะคะ รับประกัน 5 ปี หรือ 150,000 กิโลนะคะเท่ากับตัวรถเลยค่ะ ตัวเบ้ามือจับเราก็เพิ่มให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสีดำด้านนะคะ กันรอยได้ดีนะคะสำหรับคุณผู้หญิงที่เขาเรียกว่าเล็บยาวนะคะทำให้เล็บไม่ไปโดนพื้นผิวของตัวรถไม่เป็นรอยนั่นเองค่ะ มาดูด้านในกันบ้างค่ะ ตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยแบบไฟฟ้านะคะ พร้อมกับตัวเบาะหนังด้วยค่ะ หน้าจอตัวนี้เป็นทัชสกรีนนะคะ 10 นิ้วสามารถรองรับ Apple CarPlay ไร้สาย Android ไร้สายได้นะคะ โอ้โห เรียกได้ว่าเป็น 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ที่ราคาย่อมเยาแต่ว่าสุดพิเศษได้ออปชั่นมาเต็มนั่นเอง มาพร้อมกับระบบ Ford Pass ให้ด้วยนะคะ ก็คือสั่งสตาร์ทรถผ่านโทรศัพท์มือถือนั่นเองค่ะ ง่ายๆ สบายๆ แบบนี้เลยฟอร์ดจัดให้เลยนะคะ มาดูด้านหลังกันบ้างค่ะ ตัวนี้นี่ไง ลูกค้าเพิ่มเป็นตัวสติกเกอร์ Raptor นะคะ ในตัวจริงของเราก็จะมีสติกเกอร์ Raptor ด้านท้ายแบบนี้เลย ลูกค้าเลือกเป็นออกรถ 79,000 แล้วก็แต่ง Raptor ก็ต้องให้เหมือนที่สุดเลยนะคะ ส่วนด้านท้ายของเรานี่เลยค่ะ ตัวไฟท้ายนะคะ เพิ่มออปชันเป็นตัวไฟท้าย LED นั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะ เวลาที่เหยียบเบรกหรือว่าเวลาเปิดไฟหรี่หรือว่าไฟเลี้ยวนะคะ ตัวไฟนะคะก็จะพริบแบบให้เหมือนกับตัวออปชันในตัวสปอร์ตหรือว่า Wildtrak ขึ้นไปนั่นเองค่ะ ส่วนด้านท้ายนะคะ ตัว 4 ประตู XLS นะคะ ของเราจะมีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เรียกได้ว่าเวลาเข้าเกียร์ถอยหรือว่าถอยรถนะคะ ให้ความมั่นใจแน่นอนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มีงบแค่ 79,000 ก็สามารถขับ Raptor หล่อๆแบบนี้ได้นะคะสำหรับลูกค้าที่มีงบจำกัดหรือว่าอยากจะขับ Raptor หล่อๆแต่มีงบ 79,000 ออกรถได้ไหมได้นะคะ ปุ๋ยจัดให้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็โทรมาหาน้องปุ๋ยได้ที่เบอร์ 0935199226 นะคะ หรือจะเข้ามาหาปุ๋ยได้ที่ Ford RMA สาขาราชพฤกษ์พระราม 5 ของเรานะคะ อย่าลืมนะคะ ปลายเดือนนี้เรามีงานมอเตอร์โชว์แล้วนะคะ แต่ว่าที่โชว์รูมของเรานะคะ ก็จัดโปรให้เหมือนกับมอเตอร์โชว์นั่นเองค่ะ ไม่ว่าลูกค้านะคะ ไม่อยากจะเดินทางไปถึงมอเตอร์โชว์นะคะ ไม่ต้องไปเบียดกับคนเยอะๆนะคะ ก็เข้ามาดูที่ศูนย์ของเราได้นะคะ ราชพฤกษ์พระราม 5 ก็ยังมีรถมีข้อเสนอเดียวกับมอเตอร์โชว์มีรถ test drive ให้ลูกค้าได้ทดลองขับกันด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ โปรโมชั่นสุดพิเศษไม่เพียงแค่ออกรถ 79,000 แล้วนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เรายังมีโปรพิเศษดอกเบี้ย 0% นาน 5 ปีเลยนะคะ หรือจะเลือกรับเป็นส่วนลดราคาพิเศษนะคะ เพียง 799,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ปุ๋ยด้วยนะคะ จะพาไปดูว่า รุ่นไหนแต่งแบบไหนโปรโมชั่นจะดีแค่ไหนกดติดตามไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ